ด่วนเลย
พี่ฟังกูไหนขาดอ่ะ
พ่อมึง
เฮ้ยได้
แม่มึงตายแล้ว
เอามึงได้ไม่ถูกต้องพูดเลย
นี่นะพี่
เอาให้
ไปเลยบุกเลย
ไอ้ไม่ได้เกิดเลย
ไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาท
เออแม่กูไม่สู้เลยนะด้วยความกลัวเพื่อน
เล่น
โอ้ยช่วยกูด้วย
เอาแล้ว
โอ้ หายเรียบ
ทีมอะไรกันที่มันเป็นรูปนั้นอ่ะ เฮ้ยเหลือสองคนแล้วอะไรวะไม่ตอนนี้เรา
สู้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ตอนนี้ แล้วไม่ไหวไม่ไหว
ยอมก่อนพี่ยอมก่อนไม่เป็นไร
จับทอง
มา
เอามา
พี่เบียร์เล่นดีๆหน่อยพี่เบียร์ เอาพี่เบียร์เลย ไป
เฮ้ยตอนนี้ไม่ต้อง ภาษาไงลูก
พี่เฝ้าอยู่ตรงนี้พี่
ลงมาช่วงแล้ว
ก็ไม่ต้องบุก พี่ฟังใครจะมวยกับ ใครจะมวยกับ ไอ้กา
ผมมาแล้วมาแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมบอกให้บอก เออ ตอนนี้เลย เอาจากเอายิ้มจากยางก่อนนะ ขอมาไปที่เนี่ยไป
บุกเลยพี่
กูให้ ตอน
ไอ้เหี้ย
ให้ตังค์เลย เฮ้ย
เออ
ยิงหมดแม็กยังไม่ตายเลย
ให้ตังค์ไหวกูก็ด้วย ไม่อยู่ไหนกันวะ
พี่มาแล้วฝั่งผมมาแล้วอ่ะมันเก็บผมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไหนล่ะ เออไม่พูด
เดี๋ยวควงสิ
ไม่ควรตก
Bomb has been planted.
เอาโง่
โอ้ยหลังอ่ะโอ้ จะผ่านไม่เห็นน่ะ
โอ้ยหัว อาการต้อง
พูดพี่
เฮ้ย
โก้โก้
บ้านใครอ่ะ
Bomb defused.
From the field ไอ้ สัส
Mission failed.
ฮะ
Mission success.
สัส
เอาเลยพวกเราเลย
From the ข้างหน้า
ไอ้ยิงถัง
ไอ้ที่บอกที่บอก
เอายิงหลัง
From the ในหน้า
อาการบุกเลย
โดนมาเม็ดหนึ่งเจ็บเลย
ปลอมเดี๋ยวน้อยนา
ยัดเฮียหมดแล้วระเบิด
ฮะ แม่เถอะ
ไอ้เหี้ย
ยิงมั่วเหี้ยโดนระเบิด เก็บไปแล้วช่วยกูด้วย
ไม่รู้ดีว่ะ
เสือสั่งตาย เปลี่ยน
Bomb has been planted.
วางแล้ววางแล้ว
เปลี่ยนกันว่าอะไร
เฮ้ยโต้โหด ต้องกูเลยก็
นี่จะเปลี่ยนชื่อแคนเลย
ไอ้สัส
Defuse.
แค่เรามาเกียร์เลย
เรามาเกียร์แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเรามาเกียร์แล้ว
กูชื่อพระราม
กูก็หนุมาน
Success.
ทศกัณฐ์
ฮะ
อะไรไปแล้วอ่ะ
ไปเลยนะ
ใครยิงหลังเล่นวะ
กูเป็นพระราม ไอ้ก้องเป็นหนุมาน
ผมเป็นทศกัณฐ์
ไอ้ใครเป็นพระลักษณ์อ่ะ เดี๋ยว ถ้าไปนี่พระลักษณ์อ่ะ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
ดูว่า
เฮ้ยระเบิดใครอะระวัง
พี่ตั้มตัวสามแล้วนะ
เป็นทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ ยอมแพ้พระราม
พี่ตั้มเกมไหนวะ
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์
อุ้ย เจ็บแม่
มาแล้วนะ ก็มีแต่ รัก แต่เป็นไรเห็นน้อยนะ
ไอ้เบลวิ่งเข้าหลังตก
เป็นแพ้อย่างนั้นก็คงต้องทำ ไม่แล้ว หาหนูมาช่วยนะเป็นน้อยหน่อยนะ ไม่เคยคิดเลยเห็นตูดไอ้ตูน อะเฮือไอ้ตุ๊ดนะไอ้ตุ๊ดบ้า
Bomb has been planted.
อะเฮือ
โคตรเทพอ่ะเดียว เพราะตอนเรื่องที่หนึ่ง ไม่เปิดเลย
อ่ะเออ
กูเลยกูเลย
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
เอาดิ
Mission success.
หาย
เออโทษ
ของขีดแม่งโกงออก
จากกันนะมันดีกว่าเขาตรงไหนสิ
กล้องแม่งหมดแล้ววะ
ก็มีจิตใจไม่ใช่ทำกันก็ไม่เป็นไรเห็นก็กันนะมันดีกว่าเขาตรงไหนไอ้เทศกาลกินผัดบวบแล้วไง
ไปหมวยไปหมวยหมวยหมวย ไปหมวยเข้าไปเลย
เย็ดแม่กล้องอย่าไปกิน
โอ้โหไก่ไม่ไปหรอก ไปก็เสียเปรียบ รอ
ยาวมาแล้วยาวมาแล้ว
ยาวไหนวะ
เออโทษ
พี่ล็อกเลยพี่กล้องกดแท็บ
แคปเจแคปเจ
เพียตัง
ใครโดนบอกเหรอ
พี่เบียร์แม่
อยู่ล่างไหนอ่ะ
ไป
ไอ้ไก่อะ
เอาลงพี่เอาลงเอาลงโอ้ที่หนึ่ง
เฮ้ย
จบอย่างสวยงาม
ป้าหนึ่ง